เขมรเสียหน้าหนักมากหลังโดนชาวเน็ตแฉ กรณีญี่ปุ่นขายรถไฟ kiha มือสองให้แต่เขมรซ่อมไม่เป็นต้องให้วิศวกรไทยไปสอนไม่พอสื่อดังเขมรลงข่าวผิดเพี้ยนไปไกลบอกเป็นรถไฟความเร็วสูงหน้าตาเฉยทั้งที่จริงๆแล้วรถไฟวิ่งด้วยความเร็วแค่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ล่าสุดนะครับสื่อดังของเขมรอย่าง kmer Time ได้รายงานว่ารถไฟมือสอง kiha 183 Series DMU ที่ญี่ปุ่นนะครับขายให้เขมรจำนวน 11 ตู้ได้จัดส่งถึงท่าเรือสีหนุวิลล์แล้วโดยที่สื่อเขมรรายงานว่ารถไฟดังกล่าวนะครับจะวิ่งในเส้นทางรถไฟสายเหนือพนมเปญปอยเปตซึ่งจะเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกในประเทศกัมพูชาย้ำนะครับว่าสื่อเขมรเนี่ยพยายามเน้นว่ารถไฟความเร็วสูงซึ่งจริงแล้วนะครับ kiha ถ้าหากว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นทำความเร็วสูงสุดนะครับจะอยู่ที่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เมื่อมาอยู่ที่เขมรนะครับเนื่องจากเป็นรางเก่าขนาดรางก็ไม่เท่ากับที่ญี่ปุ่นทำให้ kiha นะครับทำความเร็วได้แค่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้นะครับสื่อเขมรยังรายงานว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงความยาว 382 กิโลเมตรใช้เงินลงทุนมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งรวมถึงหัวขบวนและตู้โดยสารโดยจะใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งโครงการนาน 4 ปีซึ่งนี่จะเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกในประเทศกัมพูชา แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็มีข่าววงในแจ้งว่ารถไฟ kiha นะครับเป็นการร่วมมือทางธุรกิจระหว่างญี่ปุ่นไทยและกัมพูชาโดยที่ญี่ปุ่นนะครับขายรถไฟมือสองให้กับทางเขมรส่วนไทยเรานะครับโดยบริษัท AFS Enterprise เป็นผู้จัดส่งทางเรือและถ่ายทอดความรู้และสอนวิศวกรกัมพูชาในการดัดแปลงซ่อมบำรุงให้ kiha นะครับสามารถใช้กับรางในเขมรได้ ส่วนในเรื่องของสีตัวถังนะครับทางเขมรจะจัดการกันเองและก็มีหน้าที่มาเรียนและจ่ายเงินสำหรับทีมงานไทยที่ไปถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับจากที่ผมไปหาข้อมูลหัวหน้าทีมวิศวกรเป็นระดับอาจารย์นะครับแต่ว่าผมขอสงวนชื่อรวมถึงนามสกุลแล้วก็ชื่อเพจนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทัวร์เขมรจะตามไปก็คือทางอาจารย์รวมถึงทีมงานวิศวกรไทยนะครับไปสอนด้วยการซ่อมให้ดูจำนวน4ตู้ซึ่งก็ได้ไปสัมผัสไปเจอกับฝีมือของช่างเขมรจริงๆทางอาจารย์นะครับก็มีการโพสต์บ่นช่างเขมรในเพจของตัวเองบ้างซึ่งก็ทำให้เรานะครับได้เห็นความเป็นจริงอะไรบางอย่างอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าช่างเขมรเนี่ยอย่าให้บอกฝีมือมีแต่ราคาคุยเวลาทำอะไรเดือดร้อนวิศวกรไทยปวดหัวต้องตามแก้มีดีแค่เคลมหรือบางโพสต์นะครับก็บอกว่าสีเขมรทำเองแต่ว่าคุณภาพสุดพรรณนา บางโพสต์นะครับก็บอกว่าเป็นโครงการระดับชาติทั้งที แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือควรพร้อมกว่านี้ ไม่ใช่ทำเหมือนดูถูกผู้โดยสาร มาเรียนมีแต่สองขาสองแขน แต่ว่าสมองกับเครื่องมือลืมไว้ที่บ้าน หรือบางโพสต์นะครับก็บอกว่ารถไฟอายุ 40 ปี แต่สภาพสวยสมบูรณ์มาก ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นไก่ได้พลอยหรือเปล่า ก็ยกตัวอย่างโพสต์ของอาจารย์มาประมาณนี้นะครับ แล้วข่าวที่วิศวกรไทยต้องไปสอนเขมรเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ชาวเขมรนะครับเสียหน้าพอสมควร เพราะไม่นึกว่าจะต้องให้คนไทยเนี่ยมาสอน ส่วนชาวเน็ตไทยนะครับก็รู้สึกผิดหวังว่าทำไมถึงต้องไปสอนให้พวกเขมร บางก็บอกว่าทุกทีก็ด่าไทยอย่างโน้นอย่างนี้ สุดท้ายเขมรก็ไม่พ้นต้องพึ่งไทย แต่ก็มีชาวเขมรบางคนนะครับอย่างฮึดสู้ออกมาเถียงว่าไทยเนี่ยอยู่ในสถานะลูกจ้าง ต้องมาทำงานตามที่เจ้านายอย่างเขมรสั่ง หรือบางคนก็มั่วข้อมูลไปไกลเลยนะครับ โดยบอกว่าจริงๆแล้วหัวหน้าวิศวกรเป็นชาวญี่ปุ่น แล้วเขาก็จ้างคนงานไทยมาทำงานแบบใช้แรงงาน ก็ต้องบอกว่าเป็นการโพสต์แบบมั่วข้อมูล โพสต์แบบไม่รู้อะไร แล้วก็โพสต์เพื่อเอาชนะเท่านั้น ส่วนคนที่รู้ข้อมูลรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ฟังแล้วก็ได้แต่ส่ายหัว ว่าแล้วเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นแรกเลยนะครับ คนแรกก็เป็นคนไทยนะครับ กล่าวว่าผลประโยชน์ของคนกลุ่มเล็กๆ แต่ว่าทำลายความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ เพื่อนบ้านที่คอยจะแว้งกัดตลอดเวลา ถ้าหากพอได้ก็พอกับเพื่อนบ้านแบบนี้ และจากตรงนี้ก็มีคนมาให้ข้อมูลว่ามันคือข้อตกลงร่วม ญี่ปุ่น กัมพูชาและไทย ญี่ปุ่นขายให้กัมพูชาภายใต้เงื่อนไข ให้ไทยเป็นผู้ขนส่งและปรับระบบรางให้ แต่ว่าต้องแยกระหว่างช่วยกับมีข้อตกลงร่วม ไทยไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปฟรีๆ ค่าขนส่งจากญี่ปุ่นมากัมพูชา ไทยไม่ได้ทำฟรีๆ มันคือธุรกิจที่ต่างคนต่างได้ ญี่ปุ่นได้ขายของ ไทยได้ค่าขนส่งได้เรื่องระบบดูแลซ่อมแซม กัมพูชาก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือรถไฟ เพราะเขาคาดหวังว่าจะดังเหมือนกับขบวนในไทย มันก็เหมือนกับที่ไทยได้ดูแลการจราจรทางอากาศของกัมพูชานั่นแหละ นี่ถ้าหากว่ามีงานอะไรที่เกี่ยวกับขนส่งทางน้ำ รับรองไทยจะเป็นเจ้าแรกๆ มันคือเม็ดเงิน ธุรกิจก็คือธุรกิจ ต่อมาเป็นชาวเขมรนะครับ ก็เข้ามาจุดประเด็นว่าฉันคิดว่าคงจะดีกว่านี้ ถ้าหากว่าการรถไฟหลวงกัมพูชาจะจ้างวิศวกรชาวญี่ปุ่น เพราะว่าพวกเขามีความชำนาญมากกว่า และจากตรงนี้ก็มีคนไทยตอบว่ามันจะดีมากกว่าถ้าหากว่าวิศวกรของเขมรมีความรู้ความสามารถในการซ่อมแซมเอง โดยที่ไม่ต้องไปจ้างใคร กัมพูชาไม่มีวิศวกรการรถไฟที่มีความสามารถเหรอ ทำไมต้องขอความช่วยเหลือจากประเทศอื่นอยู่ตลอดเวลา และจากเมนนี้ที่บอกว่าชาวเขมรเนี่ยขอความช่วยเหลือนะครับก็เลยทำให้ชาวเขมรคนต่อมาเนี่ยกล่าวว่ามันเกินไปที่คุณจะใช้คำว่าช่วยวิศวกรไทยมาที่นี่เพื่อเงินและเหตุผลที่ RRC เลือกวิศวกรชาวไทยก็เพราะว่าค่าแรงถูกกว่าที่อื่นมันไม่เกี่ยวกับความสงสารวิศวกรไทยต้องการเงินเขาจึงมาที่นี่เมื่อทำงานหนักก็ได้ผลตอบแทนธุรกิจมันเป็นเรื่องของข้อตกลงถ้าหากว่าคุณทำงานฉันก็จ่าย และจากเมนนี้ก็มีคนไทยนะครับตอบว่าหวังว่ากัมพูชาจะจ่ายเงินจริงๆกัมพูชามักจะขอบริจาคและขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยเสมอโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบรถไฟและราง และจากเมนนี้นะครับก็มีชาวเขมรมาตอบกลับแบบอีหยังว่านะครับเขาบอกว่ากัมพูชาไม่ได้จ่ายแต่ว่าการรถไฟหลวงกัมพูชาหรือว่า RRC ต่างหากที่จ่ายกัมพูชาเป็นประเทศส่วน RRC เป็นบริษัท กัมพูชาจะใช้จ่ายให้น้อยลงแต่ว่าต้องได้ประสิทธิผลที่มากขึ้นยังไงก็รอดูผลงานหลังวิศวกรไทยทำงานเสร็จฉันยังคงเชื่อในตัวพวกเขาต่อมาเป็นคนไทยนะครับกล่าวว่าผลงานของวิศวกรไทยในการซ่อมและดัดแปลงรถไฟ kiha แม้แต่คนญี่ปุ่นยังตื่นเต้นที่ได้เห็นและยอมรับความสามารถของคนไทยว่าแต่ว่าทำไมวิศวกรเขมรจึงไม่เรียนรู้จากกำแพงอังกอร์ มาที่มุมมองต่อมาครับคนนี้เป็นคนไทยนะครับบอกว่าคนไทยไม่ได้จ้างคนญี่ปุ่นมาซ่อมดัดแปลงรถไฟในไทยแต่ว่าวิศวกรไทยปรับเปลี่ยนเองไม่เหมือนกับกัมพูชาที่ต้องให้วิศวกรไทยมาทำและสอนให้ ต่อมาเป็นชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาแจมว่าราชาองค์ใหม่ของอาเซียนกัมพูชาได้ซื้อรถไฟแล้วต่อจากนี้ไปพวกเขาคงมีความทันสมัยมากขึ้นในการส่งกองกำลังทางทหารแทนการใช้วัวเทียมเกวียนเพื่อยึดดินแดนของอาณาจักรเขมรโบราณคืนพวกเขาไม่สามารถประมาทได้เลยจริงๆเอาละครับจากนี้ไปก็จะเป็นเม้นของชาวเขมรนะครับฟังกันแบบยาวๆความคิดเห็นแรกครับบอกว่าแค่เราโยนเงินให้ชาวเสียมก็ทำงานกันไม่หยุดหย่อนแล้วขนาดรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพหนองคายเสียมยังต้องให้จีนช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เลยแสดงว่าเสียมเนี่ยไม่มั่นใจที่จะให้คนของตนรับผิดชอบงานที่ต้องออกสู่สายตาชาวโลกเพราะกลัวว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่หวังไม่แปลกที่ประเทศกำลังพัฒนาต้องพึ่งพาประเทศอื่นแต่ที่แปลกก็คือเสียมที่พัฒนามาหลายร้อยปีแต่ว่ายังต้องขอให้จีนช่วยเหลือ ความคิดเห็นต่อมาครับเราจ้างบริษัทสยามของคุณเพื่อดำเนินการเดินรถไฟเนื่องจากบริษัทไทยได้รับมอบหมายจากบริษัทญี่ปุ่นให้ทำงานที่ใช้แรงงานเราเป็นเจ้านายของคุณเข้าใจไหม ต่อมาเลยครับ ไทยแค่ได้รับการว่าจ้างจากบริษัทญี่ปุ่น ให้ทำงานด้านใช้แรงงานในกัมพูชา จงจำไว้ว่าไม่เพียงแต่พวกเขา แต่ว่าปตท. CP เบทาโกร และอื่นๆอีกมากมาย ที่พร้อมจะออกจากกัมพูชา คิดว่าเราต้องการพวกคุณงั้นหรือ ปกติแล้วฉันชอบสั่งพนักงานชาวสยามให้ประพฤติให้ดีและฟังคำสั่งจากฉันอย่างเคร่งครัด นั่นแหละครับ มาคอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวญี่ปุ่นเป็นผู้รับเหมาหลัก แทนที่จะใช้ช่างญี่ปุ่นทั้งหมด ก็ส่งแค่หัวหน้าวิศวกรชาวญี่ปุ่นมา และเพื่อลดต้นทุนก็จ้างวิศวกรชาวสยามที่ยากจนมาสนับสนุน ดังนั้นชาวสยามผู้ยากจนจึงต้องใช้แรงงานตามคำสั่งของหัวหน้าวิศวกรชาวญี่ปุ่น คนกัมพูชาอย่างฉันจะไม่ใช้แรงงาน แต่ว่าจะทำแค่เซ็นอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัติเท่านั้น เอาละครับ เป็นยังไงบ้าง มาที่ความคิดเห็นของคนไทยนะครับ ความเร็วสูงว่าซั่น เดี๋ยวพอเสร็จก็มาโอ้อวดไทยว่าเป็น original ด่าไทยขี้ก๊อปขี้ขโมยโน่นนี่นั่น เม้นคนไทยต่อมานะครับ ได้ยินมาว่ารถไฟกัมพูชาวิ่งได้ความเร็ว 30 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ารถไฟ kiha ฟรีในประเทศไทยนั้นวิ่งได้ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาที่คนสุดท้ายครับกล่าวว่า Don't Thai to me แต่ว่าสุดท้ายเขมรก็ต้องพึ่งไทยอยู่ดี เอาละครับ ความคิดเห็นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับ ท่ามกลางความคิดเห็นนับพันคอมเมนต์ และเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงมุมมองพูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ